นี่ ตำซั่ว นี่ จากไร่ นี่ สุดยอด นี่ อื้อหือ สุดเลย ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลาย จวบ ใส่เข้าไป ว้า อื้อหือ ปลาแดก สีสันนะ นี่ ใส่เข้าไป อันเนี้ย เรียบร้อย เยี่ย โอ้ ร้อน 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 ว้าว เรียบร้อยครับ จุบคอ ข้าวเหนียว เออ เป็นเส้นเลยนะ อื้อหือ กระเดา โอ้โห อื้อหือ เออ ไส้ อื้อหือ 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 เออ อื้อหือ กินหนัง อื้อหือ ผักกระเดาสุดยอด แบบนี้ กินกับตำบักหุ่ง โอ้โห ตำซั่วนะ อื้อหือ นี่แล้ว อื้อหือ เนี่ย งามไส้ อื้อหือ มักแต่หนูนี่แหละ หนูแซ่บนะ เนาะ อื้อหือ อื้อหือ จับบ่ถนัด อ่ะ เออ อื้อหือ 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 เออ หนูมันต้อง นี่ จุ่ม กินน้ำมันหน่อย อื้อหือ หอมมาก อื้อหือ กระเดา มันต้องใส่แบบนี้ โอ้โห เผ็ดเริ่มมาแล้ว อื้อหือ ใส่มันต้องแบบนี้ อื้อหือ อุ๊ย กินไส้ย่าง นี่ อร่อย